สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปรีวิวนะครับบอร์ดชาร์จนะครับ MPPT 120 แอมป์นะครับชาร์จได้ตั้งแต่ระบบ 48 ยัน 96 โวลต์นะครับตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวจะมาให้ดูความอลังการงานสร้างมันนะครับแล้วก็ดูหลักการแนวทางการทำงานมันแบบคร่าวๆนะครับเพราะ คงไม่ได้เจาะลึกมากนะครับเพราะว่าคนรีวิวเองก็ไม่ได้รู้เชิงลึกมากขนาดนั้นนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ MPPT นะครับ มันก็จะเหมือนกันกับ MPPT ทุกๆรุ่นทุกตัวแม้กระทั่งเหมือน Power MR เหมือน SUOER เหมือนยี่ห้ออื่นๆหลายๆตัวแตกต่างกันที่ขนาดนะครับแล้วก็ รายละเอียดด้านในวงจรนะครับ ก็ จะควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเป็น controller ที่เขียนซอฟต์แวร์เขียนโปรแกรมมาแล้วนะครับควบคุมตัวนี้นะครับโดยมีแกน boost 1 2 3 4 แกนนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูวงจรคร่าวๆนะครับแล้วก็ให้ดูหลักการทำงานมาเลยนะครับวงจรคร่าวๆก็จะเหมือน MPPT รุ่นอื่นอย่างที่บอกนะครับก็เหมือนรุ่นเล็ก 60 แอมป์ 30 แอมป์ทั่วไปคล้ายๆกันต่างกันที่สเกลนะครับตัวนี้ 120 แอมป์สเกลมันก็จะดูยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงนะครับใหญ่มากหนักมากด้วยนะครับ heatsink หนาแบบเบ้อเร่อเบ้อเฮ่อเลยนะนี่เห็นไหม นะครับหนามากนะครับ heatsink ใหญ่มากตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วอาการ IGBT ช็อต หนักหนาสาหัสเลยตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ มาดูหลักการทำงานมาเลยแล้วกันนะครับวงจรก็ไม่มีอะไรมากก็เท่าที่เห็นนะครับ หลักการทำงานก็คือไฟนะครับไฟจากแบต MPPT นะครับมันจะต้องมีไฟจากแบตเข้ามาเลี้ยงระบบมันซะก่อนเพื่อให้ระบบมันเซตค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับเซต auto set ต่างๆว่าเราใช้ระบบอะไรอยู่จะต้องมีแบตเข้ามาเลี้ยงซะก่อนแบตเข้ามานะครับก็จะมาผ่านชุด power supply นะครับนะ MPPT รุ่นนี้ใช้ชุด power supply ดึงไฟเลี้ยงจากแบตเพราะฉะนั้นถ้าไม่ต่อแบตเครื่องมันจะไม่ทำงานนะครับดึงไฟแบตมานะครับผ่านชุด supply นะครับแล้วก็ regulate ออกมาเป็นไฟเลี้ยงย่อยต่างๆนะครับไปเลี้ยง IGBT ไปเลี้ยงชุดได IGBT แล้วก็ไปเลี้ยงชุดบอร์ด control ไดนะครับแล้วก็มีมาเลี้ยงพัดลมด้วยนะครับแล้วก็ชุดหน้าจอ LCD นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของ power supply นะครับจากนั้นนะครับ ไฟจากแบตนะครับก็จะเชื่อมโยงมาถึงไดโอดที่อยู่ด้านใต้นะครับเป็น fast diode เชื่อมต่อกับ IGBT อยู่นะครับเพื่อเตรียมที่จะสวิตช์ความถี่เพื่อที่จะ boost กระแสขึ้นนะครับ ควบคุมโดยบอร์ด controller อย่างที่บอกไปแล้วนะครับทีนี้เมื่อไฟแบตไฟ DC มารออยู่ที่ IGBT กับ ไดโอดด้านล่างนะครับ ส่วนของไฟแผงนะครับ ไฟแผงเข้ามาจะยังรออยู่ที่ รอตรวจสอบอยู่ที่หน้า connector ตรงนี้ซะก่อนยังไม่ผ่านเข้าระบบแบบเต็มที่นะครับ จะต้องรออยู่จุดนี้ซะก่อนจนกว่านะครับบอร์ด MCU จะประมวลผลแล้วนะว่าแรงดันที่เข้ามานะครับอยู่ใน range ที่มันรับได้ range ที่รับได้ก็หมายความว่า range ที่พอเพียงสำหรับการ boost กระแสนะครับ แรงดันต่ำไปมันก็ไม่ยอมให้ผ่านเข้ามา ถ้าแรงดันสูงไป มันก็จะไม่ยอมให้ผ่านเข้ามาเหมือนกันนะครับ เพื่อป้องกันระบบความเสียหาย และถ้าแรงดันต่ำมากนะครับ มันก็จะไม่ ให้ผ่านเข้ามานะครับ เพราะว่าถ้าแรงดันต่ำมาก ผ่านเข้ามามันก็ boost กระแสอะไรไม่ได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ detect โวลต์นะครับ ถ้าอยู่ใน range ที่มันทำงานได้ รีเลย์2ตัวนี้นะครับ2ชุดนี้ อันนี้ขนานกันอยู่ อันนี้ขนานกันอยู่นะครับ เพื่อเพิ่มกระแส นะครับ ชุดหนึ่งนะครับฝั่งน่าจะเป็นชุดหนึ่งฝั่งบวกฝั่งลบนะครับ ก็เมื่อผ่านเงื่อนไขต่างๆ ว่าแรงดันอยู่ใน range นะครับรีเลย์ก็จะทำงานนะครับ ไฟนะครับ ไฟจากแผงก็จะเข้ามาที่แกน boost ผ่านแกน boost พันพันพันแล้วก็ ลงสู่ ขาไดโอดนะครับ ขาไดโอดฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เข้าแบตนะครับ จากนั้น IGBT ทำหน้าที่ดึงแกน boost ตัวนี้ ดึงขาฝั่งหนึ่งที่เชื่อมอยู่กับไดโอด ดึงลงกาวนะครับ แต่ไม่ได้ดึงแบบต่อเนื่อง ไม่ได้ดึงแบบช็อตลงกาวเลย แต่มันช็อตด้วยความถี่ ก็คือประมาณว่าช็อตปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดแบบนี้ ดึงแกนฝั่งนี้ลงกาวทำให้มันเกิดการเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กภายในแกนของมันนะครับ ก็พูดง่ายๆก็เหมือน บัคคอนเวอร์เตอร์นั่นเองนะครับ มันก็จะดึงลงกาวแบบปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดแบบนี้ แต่มันปิดเปิดแบบอย่างรวดเร็วนะครับ ชนิดที่ว่านาทีละเป็นหมื่นครั้งนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าความถี่ PWM นั่นแหละนะครับนะสั่ง IGBT ปิดเปิดอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ ยกตัวอย่างก็ถ้า 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ 1 กิโลเฮิรตซ์มันก็จะปิดเปิดประมาณว่าวินาทีละพันครั้งอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มัน เท่าที่ดูน่าจะเกิน 25 กิโลเฮิรตซ์นะครับ นาทีหนึ่งหรือวินาทีหนึ่งเนี่ยปิดเปิดเป็น 2-3 หมื่นครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นมันเร็วมากๆนะครับทำให้แกน boost สามารถผลิตพลังงานได้นะครับ มันมีสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำอยู่นะครับ มันคล้ายๆว่า ถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงเครื่องตะบันน้ำนะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดเขาเรียก เครื่องตะบันน้ำนะครับ ก็คือปล่อยให้แรงดันส่วนหนึ่งกักเก็บอยู่ในท่อ แล้วก็ปล่อยออกมา แล้วก็มีสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ เมื่อสวิตช์ปิดนะครับ ก็จะเกิดแรงดันภายในท่อสุญญากาศเหมือนเครื่องตะบันน้ำเป๊ะเลยนะครับ หลักการเดียวกัน ถ้าใคร สนใจเรื่องเกษตรน่าจะรู้จักเครื่องตะบันน้ำนะครับ คล้ายๆว่า ดึงน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูงด้วยแรงดันน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ MPPT Booster ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะคล้ายกันกับอีกพวกตระกูล Buck Converter Boost Converter อะไรที่เราเรียกกันนะครับ พวก Step Up พวกนั้นหลักการทำงานเดียวกัน แต่ ชุด control ของ MPPT มันจะสลับซับซ้อนกว่านิดนึงนะครับ โปรแกรมที่เขาเขียนมา มันจะสลับซับซ้อนกว่า Buck Converter มากนะครับ Buck Converter หรือ Boost Converter เนี่ยนะครับไม่มีอะไรเลย แค่จ่ายสัญญาณ PWM มาที่ ชุดไดชุดไดก็ขับ IGBT IGBT ก็ดึงแกนลงกาวอย่างที่บอกช็อตเปิดช็อตเปิดช็อตเปิดอยู่อย่างนี้ ก็ผลิตเป็นไฟได้นะครับ อันนั้นคือ Boost Converter ไม่มีอะไรเลย มีแค่นั้นนะครับ แล้วก็มี วงจรรักษาระดับแรงดันนะครับ ก็แค่นั้นเอง ใช้ IC PWM ตัวเดียวก็สามารถทำงานได้แล้ว มี feedback ป้อนกลับทำงานได้แล้วนะครับ แต่ในส่วนของระบบ MPPT จะต้องมี controller ที่สลับซับซ้อนเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งเลยนะครับ หน้าที่ของมันคือนะครับ คอยตรวจสอบระดับแรงดันไฟที่มาจากแผงนะครับ คอยตรวจสอบแล้วก็ประมวลผลให้มันสามารถดึงประสิทธิภาพให้ได้ สูงสุดนะครับ นั่นคือความหมายของ MPPT นะครับ ถ้าดึงมากไปแรงดันตกนะครับ ประสิทธิภาพก็จะตกลงด้วยนะครับ แต่ถ้าดึงน้อยไปนะครับ กระแสขึ้นน้อยนะครับ มันก็จะดึงรีดประสิทธิภาพไม่ได้เต็มที่ เพราะฉะนั้น MPPT นะครับ ระบบซอฟต์แวร์มันเนี่ย มันก็จะประมวลผลอยู่เสมอว่าแผงชุดนี้นะต่อเข้ามากี่แผง ดึงพลังงานถึงจุดไหนได้มากที่สุดนะครับ ดึงให้แรงดันตกเหลือกี่โวลต์ กระแสขึ้นไปกี่โวลต์ มันจะถึงผลิตกำลังได้มากที่สุดนะครับ นั่นคือหน้าที่ของซอฟต์แวร์ด้านในตัวนี้ เพราะฉะนั้น มันก็จะสลับซับซ้อนนิดนึงนะครับ มันก็จะต้องประมวลผลค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง มันก็เลยแตกต่างบอร์ดขนาดบอร์ดมันจะแตกต่างกับที่เป็น buck converter ทั่วไปนะครับนะ MPPT ก็คืออะไรอ่ะ ตัวย่ออะไรจำไม่ได้นะครับ อะไร power mapping อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็ประมาณว่า วงจรนะครับ ดึงประสิทธิภาพแผงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับนะมันจะไม่เหมือนเอาแผงมาชาร์จโดยตรง หรือไม่เหมือนระบบ PWM เลย ผมได้เคยทำคลิปลักษณะนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปหาย้อนดูได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเหมือนกันนะครับ ดึงประสิทธิภาพของแผงนะครับ ดึงโวลต์จากแผงมาเท่าไหร่นะครับ กระแสขึ้นไปเท่าไหร่ถึงจะพอดี กระแสขึ้นเยอะแต่โวลต์ตกกำลังวัตต์รวมก็หาย แต่โวลต์เยอะกระแสน้อยกำลังวัตต์รวมก็หายเหมือนกัน เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้โวลต์กับแอมป์ MPPT จะคำนวณอยู่ตลอดนะครับ ว่าจุดไหนเป็นจุดที่ทำกำลังได้สูงสุดนะครับนะ power หรือวัตต์เนี่ยนะครับ P เท่ากับ V คูณด้วย I เสมอ เพราะฉะนั้น MPPT มันจะมีเครื่องคิดเลขอยู่ในตัวนะครับ มันจะจับ 2 ค่านี้ทั้งโวลต์กับแรงดันมาคูณกันอยู่เสมอว่ามันดึงไปถึงจุดไหนกำลังวัตต์ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็ลองไปคำนวณหรือว่าไปคิดเล่นๆกันดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำงานของ MPPT นะครับ เหมือนกันทุกรุ่นแตกต่างกันที่ขนาดและรายละเอียดวงจรด้านในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เกือบ 10 นาทีแล้วคลิปนี้จะเอาให้มัน 10 นาทีพอดีแล้วกันนะครับ เพื่อที่ใครอยากรับชมคลิปยาวๆนะครับ ก่อนจบนี้ก็จะให้ดูรายละเอียดวงจรแบบชัดๆนะครับเผื่อใคร อยากชมรายละเอียดวงจรด้านในนะครับนี่นะ ก็คุณค่อนข้างที่จะมีคุณภาพระดับหนึ่งเลยทีเดียว นะครับ แต่ heatsink บอกได้เลยว่าหนักหนามาก นะครับ นี่ นะMPPT ชุดนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับบอร์ดหน้าจอของ MPPT ทั่วไปได้นะครับนะก็พูดง่ายๆ MPPT ตัวนี้ถ้าใครมีกระตุ้งกระตังซื้อบอร์ดตัวนี้มา สามารถจับยัดเข้าไป ในระบบ ตัวเก่าได้เลยนะครับ ใครที่ใช้ Inverter รุ่นไฮบริดหม้อแปลงที่มี MPPT อยู่ด้านในนะครับ ไม่สะใจตัวเดิมอาจจะติดมาแค่ 30 แอมป์ 60 แอมป์นะครับ ถ้าไม่พอใจนะครับ สั่งซื้อบอร์ดตัวนี้ไปจับไปยัดใส่ได้เลยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะใส่ไปด้านในไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าระบบมันเบลอเบล่านะครับ แผงใหญ่เลยนะครับ ถ้า ใครอยากจับไปยัดใส่นะ ก็ไปหาสั่งซื้อได้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขายกันที่ไหนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคานะครับ น่าจะมีหมื่นอัพตัวนี้นะครับ ใครมีกระตังเหลือๆนะครับ ก็ไปซื้อบอร์ดราคาแรงๆแบบนี้มานะครับ กระแส 120 แอมป์นะครับ จับยัดใส่ จับยัดใส่ Inverter hybrid หม้อแปลงได้เลยนะครับนะ ใครชอบสายโม ใครชอบสายบ้าพลังนะครับนะ ไปหาซื้อบอร์ดตัวนี้ได้ นะครับซึ่งยังไม่รู้นะครับ แหล่งจำหน่ายเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นบอร์ดที่ถอดออกมาจากเครื่อง MPPT ยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องสำเร็จรูปนะครับ โอเคนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ